สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งช่องเอดีพีเจ้าป่าครับมาพบเอดีพีเจ้าป่าครับคลิปนี้ครับ โอ้ด้านหลังเวทีครับพี่น้องเละตุ่มเปเลยครับ จะไปตามหานางเอกให้ครับพี่น้องเราอยู่เต้นไหนบ่ เดี๋ยวอัน เดี๋ยวหม่ำไข่ปลาไปให้เพิ่นนะครับ จากพี่ใบชา ครับพี่ใบชา นี่ บ่แม่นตัวนี้ อันนี้บอม เอาอีเฟป่ะ ไอ้ให้อีเฟป่ะ ต้องหนีแน่ๆ นิดหน่อย
อะไรจ๊ะ
เรามีแนวมาฝาก
เออขอบคุณหลายๆ
เอา
เดี๋ยวเก็บชุดก่อน ว่าสมรู้โมเมนต์อันนี้เรา
นี่นี่ได้น้ำแข็งแล้วล่ะไม่ได้ลัง
น้ำตาลปี๊บ
บ้าตีน้ำตาลเพื่อจะได้หม่ำไข่ปลานะคะ
พี่หาที่กินแบบไข่ปลา
หม่ำไข่ปลานะคะ
มันกิน ฝากไว้กับเธอได้บอ
เอาฝากได้แต่มาฉันเอามาให้
กินจังไหนอะ
เอาใส่ปาก ยี่จะได้กันเหนียวใส่ดังสิ
กินบ่เป็น มันฝากแน่
ฮะ
ไม่กินสดๆบ่
เอา เออขันเธอมากินสดเธอก็ไปเวฟใส่ไมโครเวฟหรือเอาไปใส่อันถ้วยอันแล้วก็ไปหนึ่ง
อ๋อ อ๋ออ๋อเวฟเวฟเวฟได้โอเค
หันเวฟไ่ได้ก็ไปหนึ่ง เอาใส่ถ้วยตักใส่ถ้วยกระเบื้องแล้วก็ไปหนึ่ง
ขอบคุณหลายๆโอเค
จากพี่ใบชา เออ ไม่ได้อีละกินเข้าไป
ว่ากินจ้ะ
บ่ทันกินก็
เออ
อุ้ยเสียงไงเด้อ บ่ทันกินก็ น้ำตาลกินไป
หนูบ่หิวจ้า
นานเอ้ยมันนี่
หนูหนูหนูบ่มากินข้าวเวลานี้ไง
เต้หนูมากินห้ำบ่
กินน้ำคือแอนดี้จ้า
มาอยู่น้ำไผ่ก็ไม่ได้บอกว่าเฮือนเนาะ ไม่ต้องมาแบบแฟนอยู่แบบ แบบเออแบบเออเออนะแบบเออ แม่นป่ะ ลิงหน่อย
แม่น พี่หายแล้วสิออกคือหนูได้ภาษาอุบล
ป้าดหักหล่ะหน่อยบ่หักบ่หักแอดไงน้ำบ่วะ
บ่บ่หัก
หักแหน่
บ่
สีเมื่อนอนแล้ว
สิแม่นอนไส
นอนทางรถ
เอานอนนี่ไปหยัง
เพราะว่าสิได้ขับรถไง ก็เลยต้องขอไปนอน
เอา เธอออกสากกัน
ออกจากเจ็ดจ้า
เออสากเจ็ดสากแปดเนาะ
จ้า
ฉันก็สิขับรถกันฉันก็สินอน
ฉันสิขับรถกลับบันแพงเลยนะนะ
เออก็ขับบ้านแพงขับบ้านแพงคือกันนั่นล่ะ
ก็แปลว่าทยอยจอดพักเอา อย่าเด็กหน่อยหยานอย่าเด็กหน่อยหยานฉันหลับ แน่เขาบอกกันสิรับรถ
อ๋อเขาก็นั่นคือกันเขาเป็นนั่นเจ็บเจ็บตาจั่งใดดอก เบิ่งตาเขาแดงนะเบิ่ง มันแพ้มันแพ้แสงไหม
หยอดตา แมนเพราะแสงมันนั่นแสงหนาเวทีมันส่องหนาฉันเสมอตามันมัวเด้
ถูกต้อง นี่เขาตาแดงอยู่นี่ เป็นเคียงเคียงตาอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวฉันสิได้ไปตัดแว่นแล้วอ่ะมันมัวคือเก่าแล้วแต่กี้ฉันกับเป็นแต่กี้ฉันกับมีแว่นต่อแว่นฉันหายฉันเลย
เอาอันแม่นั่นบอกเขาว่าบีบน้ำมันทับทิมมาใส่ไหม บีบมันเมล็ดทับทิมน่ะเห็นบ่เออน้ำทิมเพราะแต่บีบใส่เฮาเฮ็ดตอนที่เราเฮาไปรำเธอเห็นบ่ช่วงปีใหม่เฮาไปรำอยู่อั่นโคกโพไซเห็นบ่
บอ เออ
แม่เราได้มาหาเราอยู่คนกาฬสินธุ์น่ะแล้วเลยเอามาให้เราก็เลยมาเฮาเลยมาบีบใส่ตายามเช้าตื่นขึ้นมาขี้ตาออกไหม
แม่นบอเลิศบอ
แล้ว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 ว่าอันพวกที่มันเป็นขาวๆนี่ต้อลมนี่มันจะเป็นต้อลมต้อเนื้อนี่
อืมอืม
อันจับมันจับอยู่ตาขาวเฮา จับอยู่ตาดำเฮานี่อันขาวๆมันสิออกเป็นขี้ตายามมื้อเช้าพะนะมันก็แม่นความเราอีหลีแล้วว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆแต่ว่าบ่ต้องเฮ็ดซุมื้อเฮ็ดแบบว่ามื้อนึงแล้วก็เว้นอีกสามมื้อจังค่อยเฮ็ดจังซี่นะเฮ็ดไปเรื่อยจนมันสิกินออกหมดมันสิออกเป็นขี้ตาเฮายามมื้อเช้าพะนะ เฮาเฮ็ดช่วงเฮาเฮาหาหมากทับทิมบ่เห็นเฮาเลยเฮ็ดช่วงเดียวตั้งแต่พุ่นล่ะเฮาเลยบ่ได้เฮ็ดอีก ก็ดีอยู่ นั่นล่ะจังว่าบ่ได้เฮ็ดมันเปลี่ยนอีกมันเปลี่ยนนั่นเคียงเคียงตานี่ เป็นแสบๆตาซั่นนี่
วันนี้ฉันแต่งหน้าบ่สวยเลยแอด
อันเรื่องเฮาบอกกันไปโอเคเนาะ
โอเค
โอเคค่ะว่าเธอคือดีแต่ว่า
ฉันเป็นคนสวยพอ
เออทั้งสวยทั้งดีเลิศประเสริฐศรี
แอดฉันแต่งหน้าบ่งามอ่ะ
งามอยู่แต่งในก็คือลิงจังซั่นล่ะ
เฮ้ยก็ความจริงเหรอ
มันคือลิงปานนั้นเลยบ่แอด
บ่ ลิงเธอไม่ได้คือลิงหรอกเขาจะบอกในความจริงน่ะลิงมาคือเธอ
ขอบคุณไม่ได้ปลอบใจเลย
<laughs>
แม้แต่นิดเดียว
อันคือได้ใส่อันนี้ล่ะ คือได้ใส่อันนี้ทั้งหน้า
มันจัง
มันคือหยังพวกอัน อีหยังก่อนอินเดียแท้ คือพวกเขามาเต้นอัน จังซี่แหม
ไม่มันหนูซื้อมาเป็นเซตมันไงถ้าบ่ใส่ก็เสียดายมันเนาะ
บ่ โอ้เขาเอิ้นเขาเอิ้นกระบังนาบ่ล่ะ
พระเอิญขาดนาจ้ะ
กระบังนาคือมันนั่นเทิบ
ห้อยหน้า
ฮะ
ห้อยหน้า
ห้อยหน้าอ๋อบ่มันกระบังนาดอกว่าติ <laughs> สิไปไสนี่
ไปซื้อข้าว
นานคือว่าได้บ่กินข้าวไปหาซื้อข้าวพอนะ
พาน้องไปซื้อข้าว
เออสรุปว่าฝากไว้นำฉันนั่นบ่
แม่นเอาฝากไว้น้ำเธอ บ่มีหมองอันนี้
อันบ่กินมันสิเสียหลายมือแล้ว เอาไว้หนึ่งเด้อ
หนึ่งหรอ
ไปหนึ่งเออ โอเคไปไปนอนไปเราไปนอนกันเถอะ
บอ
เราไปนอนกันเถอะ
ฉันบอไปกับ
เราไปนอนด้วยกันเถอะ <laughs> เอาฉันก็สิไปนอนอยู่อันรถสันฉันไม่ได้ไปนอนเธอหรอก จะสำคัญชิ่งปะนั้น ไปลูก พาไปส่ง เร็วเร็วเดินเดินนั่งที่มันอันตราย
บ่ต้องมาส่งรถฉันอยู่ไกลก็รถเธออีก
นั่นล่ะเร็วเร็วนั่งที่มันอันตรายห้ายางไปห้าเขาเห็นห้าเขาว่า อัน เขาเอิ้นห้าเขาว่าห้าความเขาบ้านเขาเป็นลิงเป็นค้าง
อากล้องเป็นแบบใด
เอาปอบนั่นล่ะ อีสาน คนโบราณเขาเอิ้นห้าก้อมโอ้รถตัวอยู่ไสนี่
นี่อยู่ข้างรถอันรถบัสนี่ข้างรถบัส
โอ้ก็อยู่ทางเฮานั่นล่ะ
บ่
เออ เอา ไม่พูดให้เฝ้ามาได้ เขาไปหมดแล้ว
เสียวไปน้ำแล้ว
บ่ เออเอาโอเค ไป
เอ
ขอบคุณค่ะ
เอ
ช่วงนี้เขาไม่ค่อยกันกันไปนะครับพี่น้องเพราะว่าเขาเป็นมิตรกันแล้ว
อ๋อ
นะคะช่วงนี้เขาหักกันดีนะคะ เนาะ
บอบอ
หักปะ
บอ
หักเนี่ย
บอ
เออ ไม่ใช่แหละมันปากแข็งซื่อพี่น้องแต่ลึกๆมันก็หักฉันอยู่
บอ
เออฉันหูจักนิสัยเธอดีเธอหักฉันอยู่ให้
ฉันเป็นคนน่ารัก
เออนั่นแหละเธอหนารักเธอหนาหักของฉันเธอหักฉันพร้อม
บอฉันบ่ได้หักจ้า
นั่นแหละ หักก็ยอมรับว่าหักโลด
บ่ได้หักจ้า
ยอมรับสาว่าหักไอ้
บอบ่เคยหักจ้าอย่ามาบอก
หักอยู่
บ่ได้หักจ้า
ไปเอาโอเค นะครับพี่น้อง ไอ้นี่ให้ฉันไปส่งบ่
ขอบคุณหลายๆ
ตีนั่นนั่นฉันแล้วเห็นบ่หัน ฉันแล้วก็เห็นฉันถือซอยฉันแล้ว นี่ถือซอยได้แล้วพี่น้อง
ทีมงานเจเตาก็ได้ได้กินก๋วยเตี๋ยวผู้ละถ้วยกับนางเอกซอยสัญญาอยู่ใส่นอเจเตาเจเตา เอาไปวันนี้อาจารย์นักดนตรี
ถามหาผู้หนึ่งผู้หนึ่งก็ได้กินเนาะ
ตอนนี้ กำลังสิไปส่งนางเอกให้เขาห้องหอนะคะ
นี่
หยอกหยอกหยอก เออกำลังสิไปห้องนอนห้องรถเขานะคะ
มีเจ้าของ
โอ้ยหิไปถอยมาลองกูนี่
เฮ้ยผู้ใดมาเหี่ยวนี่ คือบ่จักเข้าห้องน้ำ
เว้ย ยังอีก
พระเจ้าคือบ่จักเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำใส่
พระเจ้ามาเหี่ยวห้องน้ำ
ชุดเนี่ยไว้ใช้เนี่ย
เอาไปข้างหลัง เอาเลยเดี๋ยวซิจัด โอเค
เอามือเฮา
ขอบคุณครับ
ขับยาวเล่นมาเบิ่น
แมนเขาผู้เดียว
เออ
ให้เด็กหน่อยนอน
เจ้ เอาโอเค
โอเค
ปลาสมนี่ซื้อทอดกินยามใดเนี่ยเอา
ย้ำผ่อนห้องพุ่นละ
เออโอเคห้องมีแนวเครื่องกินเครื่องครัวอยู่บ่
น่าจะมีอยู่
บ่มีก็ยังเอามาเอากระทะเข้าไปทอดก็ได้
จ้า
เขาเขามีกระทะไฟฟ้าอยู่
โอเค
เอาโอเค
นอน
นอนหลับฝันดี
ฝันดี
จ้า สำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ไว้พอกันคลิปหน้าทั้งช่อง แอ๊ดดี้ ผีเจาะปากฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพราะผ่านในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับขอบคุณครับ